สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำข้าวเหนียวเปียกมะพร้าวอ่อนเป็นข้าวเหนียวดำค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ทำกินง่ายๆค่ะ แต่ว่ารสชาตินี้อร่อยหอมหวานมันค่ะ นึ่งข้าวเหนียวดำทำข้าวเหนียวเปียกค่ะ เราไม่ต้มเพราะว่าต้มแล้วมันจะมันติดหม้อ ใช้นึ่งเอา แล้วนึ่งข้าวถ้านึ่งเตาแก๊สอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรงแล้วข้าวมันจะแข็งแล้วก็ไม่สุก ต้องนึ่งไฟปานกลาง ถ้านึ่งด้วยเตาแก๊ส ถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่เราแช่สักสามชั่วโมงก็พอนะคะ อย่าแช่นานค่ะ เป็นข้าวเหนียวใหม่ อันนี้คือข้าวเหนียวดำค่ะที่นึ่งแล้ว ไม่ผสมนะคะ ข้าวเหนียวดำล้วนๆ ข้าวปลูกเองมาจากศรีสะเกษค่ะ อันนี้คือน้ำกะทิแล้วก็มะพร้าวอ่อนค่ะ ทำข้าวเหนียวเปียก นี่คือน้ำมะพร้าวนะคะ ส่วนอันนี้น้ำกะทิ เราจะเอากะทิไปตั้ง แล้วก็ตีกะทิก่อนค่ะ ส่วนอันนี้มะพร้าวอ่อนที่เราขูดแล้วค่ะ อันนี้คือข้าวเหนียวดำค่ะ จะใส่น้ำมะพร้าวอ่อนให้มันน้ำหอมค่ะ เป็นข้าวเหนียวดำที่เราไม่ผสมเลยนะคะ ใช้ดำล้วนๆ ข้าวเหนียวนี่เราต้องไปนึ่งก่อน กันไม่ให้มันติดหม้อ คือมันสุกแล้วพอเราเอามาเคี่ยวแป๊บเดียวเราก็ได้แล้ว ไม่ต้องใช้เวลานาน ไม่ต้องใช้เวลาเคี่ยว กว่าข้าวเหนียวจะสุกอ่ะ มันก็ติดก้นหม้อค่ะ อันนี้คือป้องกันไม่ให้มันติดก้นหม้อ เราก็เลยต้องนึ่งข้าวเหนียวก่อน มันง่ายในการทำค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่หอม มันไม่อร่อย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำมะพร้าวอ่อนเราด้วย มันจะหอม มะพร้าวน้ำหอมค่ะ เนี่ย แล้วเราก็จะไปสมไปผสมกับน้ำกะทิที่เราเคี่ยวแล้ว เราตีกะทิให้มันแตกก่อน นี่คือกะทิที่เราเคี่ยวแล้วตีแล้วค่ะ เราก็จะเอาข้าวเหนียวดำลง ออกเป็นสีม่วงเลยข้าวเหนียวดำ นี่เราจะใส่มะพร้าวอ่อนค่ะ มะพร้าวอ่อนสุกแล้วเราก็ใส่น้ำตาล ทำเยอะอย่างเงี้ยแจกเพื่อนนะคะ ไม่ใช่กินเองค่ะ แจกใครชอบกินก็จะแจกเขา ทำแจกกินทั้งบ้านแหละค่ะแล้วก็แจกเพื่อนด้วย ตอนมันเดือดอย่างเงี้ยเราอย่าไปเร่งไฟนะคะ ถ้าเร่งไฟแล้วได้เรื่องค่ะมันจะติดหม้อแล้วก็จะไหม้ เนี่ยมันจะติดหม้อแล้วไหม้ เราต้องใช้ไฟอ่อนๆ ต้องคอยคนเพื่อไม่ให้มันติดหม้อเพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียว นี่ขนาดเราไม่เอากะทิข้นแล้วนะคะเนี่ยมันเริ่มเหนียวแล้วใส่น้ำตาลนะ ใช้น้ำตาลทราย ต้องชิมดูก่อนค่ะเพราะว่า ใส่ไปเยอะๆแล้วมันจะหวานมาก คนเบาหวานนี่กินไม่ได้นะคะข้าวเหนียวนี่ก็เป็นแป้ง จากแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาล น้ำมะพร้าวอ่อนนี่ก็หวาน ใส่น้ำตาลเข้าไปอีกก็ยิ่งหวานค่ะกินได้แต่อย่ากินเยอะ กินเยอะไม่ได้ นี่ต้องคอยคนไม่ให้มันติดหม้อค่ะ สีน่ากินน่ากินสีมันสวย สีสวยธรรมชาติ ชิมดูรสหน่อยว่ามันหวานมากหวานน้อย ยังไม่หวานมากค่ะ ใส่อีกสักนิดนึง นี่แหละค่ะพอปล่อยให้มันเย็นแล้วมันก็จะเหนียวเอง นี่มันก็เริ่มเหนียวแล้วเราเคี่ยวไปเรื่อยๆมันก็เหนียว ไหม เริ่มจะเหนียวแล้ว ข้าวเหนียวเปียกมะพร้าวอ่อน จะเป็นข้าวเหนียวดำ โอ้น้ำกะทิหรือว่าน้ำหัวกะทิมาราดอีกรอบนะคะแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ราด ก็จะกินแบบนี้เลย ได้แล้วนะคะนี่มันเหนียวแล้วพอข้าวเราก็สุกแล้วด้วยเราถึงเอามาทำ มะพร้าวก็สุกแล้วเนี่ย มะพร้าวอ่อน สีออกเป็นสีม่วงเลย เสร็จแล้วล่ะค่ะเนี่ย ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะจบคลิปไว้ตอนนี้แหละค่ะเนี่ยตอนที่ได้แล้วเนี่ย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะใครอยากกินเอาไปทำกินค่ะข้าวเหนียวเปียกมะพร้าวอ่อนทำง่ายๆค่ะ วิธีทำเราบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วค่ะใครอยากกินก็ลองเอาไปทำกินดูหอมมากเลยค่ะนี่ข้าวเหนียวใหม่ด้วยข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำจากศรีสะเกษค่ะ ข้าวใหม่ปีนี้ด้วยแล้วไม่ผสมด้วยข้าวเหนียวดำล้วนๆ หอมอร่อยน่าทานมากค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ฝากช่องคนทุ่งกุลาคนบ้านๆไว้ด้วยนะคะครัวบ้านๆค่ะแต่อาหารนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะอร่อยค่ะ ไปละค่ะสวัสดีค่ะ